สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูนางสาววลัยพรวงศ์ทองหนิงนะคะ ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพนะคะ ชื่อเล่นครูน้อยหน่านะคะ ก็จะแนะนำตัวทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะ เข้าสู่บทเรียนเนาะเพื่อจะได้จดจำกันได้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 8 เราก็จะขึ้นหน่วยที่ 4 นะคะ การแจกแจงความถี่ ในคราวที่แล้วนะคะ เราก็จบบทที่ 3 ไปครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะทำแบบทดสอบหลังเรียน แต่ก็คือไม่ต้องส่งนะคะมันยังไม่ต้องส่งครู เดี๋ยวครูจะมีวิธีการ เก็บคะแนนอีกทีหนึ่งนะคะ ในแต่ละหน่วย ทีนี้พอมาถึงสัปดาห์ที่ 8 นะคะ เราก็จะมาขึ้นหน่วยที่ 4 การแจกแจงความถี่ ในเรื่องของการแจกแจงความถี่ ในหน่วยที่ 4 นะคะ มาดูหัวเรื่องนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 2 หัวเรื่องนะคะ 4.1 การสร้างตารางแจกแจงความถี่ 4.2 การแจกแจงความถี่โดยใช้กราฟนะคะ ก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานักเรียนอาจจะไม่ได้อยากดูคลิปของครูนาน ก็ได้นะคะ การเช็คชื่อของครูนะคะ ครูจะไม่ได้เช็คชื่อในวิดีโอคอลนะคะ ไม่ได้เช็คชื่อในการโทร วิดีโอคอลหาพวกเราในไลน์นะคะ แต่ครูจะเช็คชื่อตามงานนะคะ ครูจะชี้แจงว่าการเช็คชื่อนั้น มันจะทำให้นักเรียนก็คือมีเวลาเรียนครบนะคะ ไม่ติดขอรอนะคะ มีเวลาเรียนมากกว่า80%ก็คือจะไม่ติดขอรอ ทีนี้การเช็คชื่อเฉยๆ แต่ไม่ส่งงานนะคะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ แต่ถ้านักเรียนส่งงาน ก็คือได้เช็คชื่อด้วย แล้วก็มีคะแนนด้วย อันนี้นักเรียนจะไม่ติดขอรอและไม่ติดศูนย์แน่นอนนะคะ ในช่วงของยุคสถานการณ์โควิดนะคะ นักเรียนจะต้องติดตามงานของตัวเองนะคะ ครูจะไม่ได้ฟิกเวลาว่านักเรียนต้องเข้าตรงเวลานะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลตรงนั้น บางคนไม่ว่าง บางคนช่วยพ่อแม่ทำงาน บางคนอาจจะไปทำธุรกิจอะไรบางอย่าง หรือมีภารกิจอะไรบางอย่างที่ค้างคาอยู่ ไม่สามารถเข้าเรียนในชั่วโมงนี้ได้ ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนไปดูคลิปย้อนหลัง ทำงานส่งย้อนหลังได้เลยนะคะ ครูก็เปิดโอกาสนะคะ ให้นักเรียนเต็มที่นะคะ ให้โอกาสทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้มีผลการเรียนในรายวิชานี้ นิดเดียวนักเรียนไม่ยากดูคลิปวิดีโอนะคะ ที่ครูทำคลิปวิดีโอสอนในแต่ละหน่วยนะคะ ในแต่ละบทเรียน และนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดในแต่ละสัปดาห์นะคะ จะมีงานทุกสัปดาห์ ก็ไปทำงานส่งแต่ละสัปดาห์แค่นั้นเองนะคะ นักเรียนก็จะมีคะแนน นักเรียนก็จะได้เช็คชื่อนะคะ โอเคอ่ะเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การสร้างตารางแจกแจงความถี่ การสร้างตารางแจกแจงความถี่ โดยเรียงลำดับข้อมูล โดยเรียงลำดับข้อมูล นักเรียนดูตามนะคะ การแจกแจงความถี่ ของข้อมูลโดยวิธีเรียงลำดับของข้อมูลเป็นวิธีการที่ใช้ข้อมูลที่มีจำนวน ไม่มากนะคะข้อมูลนั้นมีจำนวนไม่มากนะคะจะมีขั้นตอนการสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะคะแล้วพิจารณานะคะค่าที่เกิดขึ้น ในแต่ละครั้งนะคะโดยใช้รอยขีดนะคะแทนจำนวนครั้ง แล้วเราก็นับรอยขีดนั้นนะคะเรียกรอยขีดนั้นว่าความถี่ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าจงสร้างตารางแจกแจงความถี่จากข้อมูลผลการสอบวิชาสถิติของนักเรียนระดับปวสนะคะซึ่งมีจำนวนซึ่งมีคะแนนเต็ม30คะแนนนะคะสอบเนี่ย30คะแนน นะคะจำนวนนักเรียนทั้งหมดเนี่ย40คนคะแนนก็คือ ตั้งแต่0ถึง30นะคะหนูจะเห็นว่า30นี่คือจำนวนที่สูงที่สุดคือคะแนนที่สอบได้มีจำนวน40คน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะมีอยู่40จำนวนเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลดิบนะคะที่เป็นข้อมูลแบบนี้คือข้อมูลดิบยังไม่ได้มาแจกแจงความถี่ทีนี้วิธีการสร้างตารางแจกแจงความถี่เขาก็จะเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะคะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นี่เรียงจากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องรอยขีดอันนี้ก็จะเป็นช่องความถี่ นะคะ ก็หมายความว่านะคะคนที่สอบได้20คะแนน คนที่สอบได้20คะแนนนี้มีกี่คนนะคะนักเรียนก็มาวงกลมออก ตัดออกก็ได้20คน1นักเรียนก็มาขีดตรงนี้1ขีด1 2 3 4หมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะก็มาขีดตรงนี้4ขีด นะคะขีดตรงนี้4ขีดเสร็จแล้วก็ มาเติมเลข4ตรงนี้นะคะ ต่อไปคนที่สอบได้21คะแนนนี้มีกี่คนนักเรียนก็มาดูนะคะ21 1คน2คนนักเรียนก็มาขีด2ขีดนะคะเป็นรอยขีด2ขีดแล้วก็เติมเลข2ตรงนี้นะคะ ต่อไปคนที่สอบได้22คะแนน นักเรียนก็มาดู22มีไหม1คนไล่ไป2คน มีอีกไหมคนที่สอบได้22คะแนน มีไหมคะ เขาขีดผิดหรือเปล่า22นะคะดูดีๆทำไมเขาขีดมา3แต่ทำไมครูเห็นแค่2 22ดูนะคะ โอเคแสดงว่าตรงนี้22จะมีแค่2ขีด นะคะมีแค่2ขีด ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลข2หนังสือเราอาจจะผิดก็ได้นะคะ ต่อไป23คนที่สอบได้23คะแนนนักเรียนก็ไล่ดูแล้วก็ขีดออกไปเลยนะคะ23มี1คน มีอีกไหม มีอีกไหมไล่ดู ไม่มีนะคะ23มี1คนถูกต้อง ถูกต้องต่อไปคนที่สอบได้24คะแนนมีกี่คน สอบได้24คะแนน ไม่มีเลยนะคะมี0คน ตรงนี้ถูกต้อง ต่อไปคนที่สอบได้25คะแนน มี1คน2คน3คน4คน5คน6คน มี6คนเราก็ขีดไป6นี่ถูกต้องเลยขีดไป6ขีดแล้วก็มาเขียนเลข6ตรงนี้นะคะ ต่อไปคนที่สอบได้26คะแนนนะคะ สอบได้26คะแนนก็มาขีดออก1มีอีกไหม2 3 4 5มี5คน ตรงนี้ก็ขีด5ขีดนะคะตรงนี้ก็ เขียนเลข5ต่อไปคนที่สอบได้27คะแนน ก็มาไล่ดู1คน2คน3คน4คน5คน ก็5คนเมื่อกี้ครูเห็น22แล้วนักเรียน อันนี้ก็5คนถูกต้องเมื่อกี้ครูบอกว่า22เราหาไม่เจอใช่ไหมนี่22ของเราอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นหนังสือถูกแล้วนะคะหนังสือถูกแล้วเราก็มาลบออก หนังสือถูกต้องเห็นไหมเราก็จะเช็คได้นะคะว่าเราขีดอันไหนไปหรือยัง ต่อไป28 28มีกี่คนนะคะ มาไล่ดู1คน2คน3คน3คนทำไมนี่มี4คน มีตรงไหนอีก ครูขีดได้3นะนักเรียน28นี่มี3คนอันนี้ขีด3ขีด1 2 3อันนี้เป็น3 ต่อไปนะคะคนที่สอบได้29มีกี่คน1คน2คน3คน4คน5คน มี5คน29นี่มี5คนถูกต้อง ต่อไป28นักเรียนนี่ไงเห็นไหมเราจะเช็คได้28มีตรงนี้อีก1คนแสดงว่าหนังสือถูกแล้วนะคะหนังสือถูกแล้ว ลบออกเห็นไหม ต่อไปเราก็มาเช็คดูสุดท้ายแล้วนะคะคนที่สอบได้30คะแนน มีกี่คนนะคะเราก็นับเลย1 2 3 4 5โอเคตรงนี้เราก็เขียน5นะคะเสร็จแล้วความถี่นี้รวมกันก็จะต้องได้ทั้งหมด40คนเพราะมีเด็กทั้งหมด40คน อันนี้คือการ เติมนะคะเติมลงในรอยขีดและความถี่นะคะอันนี้เป็นการสร้างตารางแจกแจงความถี่โดยข้อมูลนะคะมีไม่มากนะคะมีไม่มาก ทีนี้ผลจากการสอบวิชาสถิติของนักเรียนระดับปวส 2 จำนวน 40 คนมีนักศึกษาที่ทำคะแนนสูงสุดนะคะคือ 30 คะแนนนี่ไงคะแนนสูงสุด 30 คะแนนจำนวน 5 คนและมีนักศึกษาที่ทำคะแนนต่ำสุดคือ 20 คะแนนก็คือตัวนี้ต่ำสุดคือ 20 คะแนนจำนวน 4 คนโอเคไหมคะ ต่อไปอันนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะการสร้างตารางแจกแจงความถี่เป็นอันตรภาคชั้นนะคะเป็นอันตรภาคชั้นเป็นยังไงมาดูนิดนึงเลื่อนลงมาให้ดูอันนี้เป็นอันตรภาคชั้นนะคะในช่องแรกนี้เขาเรียกว่าอันตรภาคชั้น อันนี้เขาเรียกว่าอันตรภาคชั้นที่1นี่นะคะเขาเรียกว่าอันตรภาคชั้น อันนี้เขาเรียกว่าอันตรภาคชั้นที่1อันตรภาคชั้นที่2อันตรภาคชั้นที่3อันตรภาคชั้นที่4อันตรภาคชั้นที่5อันตรภาคชั้นที่6อันนี้เขาเรียกว่ามี6อันตรภาคชั้น นะคะมี6อันตรภาคชั้นเขียนให้ดูนิดนึงนะ อันตรภาคชั้นที่4อันตรภาคชั้นที่5อันตรภาคชั้นที่6อันนี้เรียกว่ามี6อันตรภาคชั้น ต่อไปนะคะ จาก 43 ถึง 49 นะคะนักเรียนเขาเรียกว่าความกว้างของอันตรภาคชั้นนะคะความกว้างของอันตรภาคชั้น ความกว้างของอันตรภาคชั้นเราจะเริ่มนับตั้งแต่ตัวแรกเลยก็คือนับตั้งแต่ 43 นะคะ 43 44 45 46 47 48 49 แสดงว่าอันตรภาคชั้นนี้นะมีความกว้างเป็น 7 นะคะนักเรียนความกว้างจะเท่ากันทุกชั้นนะคะนี่เขาบอกว่าความกว้างของอันตรภาคชั้นนี้เป็น 7 นะคะลองมานับที่ 50 ดูนะคะนี่ 50 มาดูชั้นอันตรภาคชั้นที่2นะคะนักเรียนดูอันตรภาคชั้นที่2นักเรียนมาดูอันตรภาคชั้นที่2 50 51 52 53 54 55 56ก็กว้าง7ใช่ไหมคะ57ดูชั้นนี้นะคะ57 58 59 60 61 62 63ก็จะกว้าง7อันนี้เขาเรียกว่าอันตรภาคชั้นนะคะมีความกว้าง7ทีนี้เรามาดูโจทย์ย้อนขึ้นมาข้างบนนะคะเราต้องหายังไงเขาบอกว่าจากข้อมูลนะคะจากข้อมูลคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับปวช 2นะคะ40 คนนะคะเป็นดังนี้ นี่40 คนนะคะเป็นผลสอบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จงสร้างตารางแจกแจงความถี่โจทย์อยู่ตรงนี้นะคะจงสร้างตารางแจกแจงความถี่ที่มีจำนวนอันตรภาคชั้น6ชั้น เขาจะกำหนดชั้นให้เรานะคะว่าให้เอา6ชั้นนะ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องหาพิสัยของข้อมูล หาพิสัยของข้อมูลนะคะจะมีสูตรอยู่ว่าค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดอันนี้นักเรียนจะได้ทำในแบบฝึกหัดนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนิดนึง หาพิสัยก่อนนะคะหาพิสัยของข้อมูลก่อนนักเรียนจะต้องเอาค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดเราก็มาเช็คข้อมูลดิบตรงนี้ว่าข้อมูลสูงสุดคืออะไรนะคะข้อมูลสูงสุดของเราก็คือเท่าไหร่คะ82 82อยู่ตรงไหน82อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือข้อมูลสูงสุดคือ82ลบด้วยจำนวนค่าต่ำสุดค่าต่ำสุดก็คือ43 43อยู่ตรงนี้ อันนี้คือค่าต่ำสุด สูงสุดลบต่ำสุดได้ทั้งหมด39เนาะลบกันเสร็จแล้วแสดงว่าพิสัยก็คือ39นะคะเดี๋ยวครูลบออกก่อนเดี๋ยวเราจะได้มาเช็คตรงนี้กัน